ที่จริงมันร้อนแล้ว แต่ก็ต้องให้เขาเรียนรู้ ให้เขาทำให้เสร็จ ตอนเช้าๆ นี่ อื้อหือ ช้า กินข้าวเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่า มาแล้วค่ะ มะเขือเทศอะไรนะ อันนี้ตี้จริงมันเป๋นพันธุ์พื้นเมืองเฮานะ สมัยก่อนบ้านเฮามีก็อย่างเงี้ย มะเขือส้มอะ เขือส้มใหญ่ มะเขือส้มน้อย ไอ้มะเขือส้มก๋างนี่มันก็หาใหม่ เป๋นของใหม่เนอะ ก็หามา สมัยก่อนก็มีก็มะเขือเป๋นกีบเป๋นกีบนะ แล้วก็กับน้อย น้อยตี้ใส่ขนมเส้นนะเจ้า เอาไปช่วยพี่กายโน่น ไปช่วยกายโน่น พี่กายกำลังร้อนอยู่ โอ้ ข้าวขาหมู วันนี้มีข้าวขาหมู สองชุด โอเค น้องกายหนึ่งชุด มีข้าวขาหมู อ่ะ ร่ำหื้อรวยเน่อ ขายดิบขายดีเน่อ มีโจคมีลาภ